ครับผมสวัสดีพี่น้องเนาะครับเนาะครับผมมื้อนี้บ่ได้ออกงานพี่น้องครับผมวันนี้หยุดครับผม รถเกี่ยวเกิดปัญหาครับผมเกิดปัญหาวิ่งช้าเนาะครับเนาะครับ แล้วก็ลื้อออกมาแล้วครับผมลื้อออกมาแล้ว ลื้อออกมาแล้วเจอปัญหาแล้วครับผม อันนี้คือปั๊มชาร์จเนาะครับเนาะครับผมปั๊มตัวเดินพี่น้องครับผม ปั๊มตัวเดินครับ มันลายครับผม อันนี้ก็คือ เฟืองดาวเนาะครับเนาะครับผมเฟืองดาวพวกเฟืองนี่รู้สึกว่าจะใช้ได้เนาะครับเนาะครับผมยังใช้ได้อยู่ ถอดออกมาทีละชิ้นเนาะครับเนาะครับผม แต่ว่าต้องเบิ่งนะครับผมต้องดูดีๆเนาะครับเนาะครับผมถอดออกมาดูดีๆว่า รูตัวนี้เนาะครับเนาะครับผมเวลาเอาเข้าฝาตัวนี้มันจะมีรูพี่น้อง จะมีรู นี่ครับผม ให้อยู่ข้างบนให้อยู่ข้างบนฝานี่เนาะครับเนาะครับผม นี่ครับผม นี่ครับผมรูตรงนี้ให้หันหน้าขึ้นข้างบนฝาครับผมเวลาเขาประกบกับที่เขาอยู่ข้างในเนาะครับเนาะครับผม อันนี้เป็นเฟืองดาวครับผม พวกนี้ยังใช้ได้เนาะครับเนาะครับผมจะรู้สึกว่าปัญหาจะเกิดจากตรงนี้ครับผม เดี๋ยวดูกันเนาะครับเนาะครับว่าเกิดจากอะไรนี่ครับผม ข้างในหน้านี่ครับผมหน้าปั๊มชาร์จครับผมปั๊มตัวเดินนี่ครับผมมันลายครับผม เห็นบ่ครับผมเห็นรอยชัดเลยครับผม จะที่ทำให้ระบบน้ำมันฉีดจ่ายบ่สะดวกนะครับเนาะครับผมเวลาเฟืองดาวตัวนี้หมุนครับผม จะมีตัวเล็กพาหมุนเนาะครับเนาะครับผมตัวน้อยๆนี่พาหมุนน้องครับผม จะที่ทำให้น้ำมันไปทั่วทีปครับผมแล้วก็รถโบแห้งครับผมวิ่งช้านะครับเนาะครับผม เดี๋ยวไพโรจน์เกษตรฟาร์มจะลองแก้ไขดูก่อนเนาะครับเนาะครับผมยังบ่เปลี่ยนเลยพี่น้องครับผมรื้อออกมาแล้วยังไม่เปลี่ยนนะครับเนาะครับ คือถอดล้างทำความสะอาดดูก่อนครับผมถ้าบ่ได้ก็คือต้องเปลี่ยนตัวนี้ครับ วันนี้ทั้งวันเนาะครับเนาะครับผมอะไรตัวเล็กๆนะครับผมมีปัญหามากมายเลยครับผม กับโอลิงเนาะพี่น้องเนาะครับผม นี่ครับ โอลิงกับจ้อยครับผมไปถามแยกซื้อเพิ่นบ่มีครับผม เพิ่นบ่ขายแบบแยกครับผมขายเป็นชุดนี่ครับผมเกือบหมื่นครับผมอันเล็กๆแค่นี้นะครับผมราคาเกือบหมื่นครับผม มีเฟืองดาว2ตัวแล้วก็มีโอลิงตัวนี้นะครับเนาะครับผม แค่นี้ครับผมเกือบหมื่นครับผม แพงมากครับผมอะไรแพงมาก เดี๋ยวไพโรจน์เกษตรฟาร์มจะแก้ไขเบื้องก่อนครับผมที่ล้าง ด้วยน้ำมันนะครับเนาะครับผม ล้างแล้วก็ประกอบเข้าเบิ่งแล้วก็เอารถลองแล่นเบิ่งครับผม วิ่งดูว่ามันจะมีแรงไหมมันสิแฮงขึ้นกว่าเก่าบ่เนาะครับเนาะครับผม จะต้องลองดูครับผม เดี๋ยวดูขั้นตอนเลยครับผมดูวิธีขั้นตอนเนาะครับผมดูขั้นตอนการล้างเนาะครับผม ก่อนอื่นจะล้างเบนซินก่อนนะครับด้วยครับผม ล้างด้วยน้ำมันเบนซินก่อนครับผม เพราะว่าตัวนี้ไพโรจน์เกษตรฟาร์มได้คัดไปแล้วนะครับเนาะครับผมคัดเอาเศษพวก ที่อันนั้นออกครับผมกระดาษทรายละเอียดนะครับเด้อครับผมละเอียดสุดคัดแต่ว่าอย่าให้มาถึก อย่าให้มาโดนลูกข้างในนี้นะครับเนาะครับผมคัดแต่ข้างตรงขอบเนาะครับเนาะครับผม นี่ครับผม คัดตรงขอบตรงนี้ครับผม อย่าให้มาถูกกระบอกข้างในครับผม ที่ทำให้เกิดปัญหาเพิ่มเนาะครับเนาะครับผมค่อยๆคัดครับ ค่อยๆคัดไป คัดออก ตัวในนะคัดเรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวเวลาประกอบจะให้ดูตัวในด้วยนะครับเนาะครับว่าเป็นอะไรครับผม ทำเองเนาะครับเนาะครับผมถ้าจ้างช่างก็บ่ไหวน้องครับผม ล้างด้วยเบนซิน เอาลงไปเลยครับผมเทน้ำมันลงเลย ล้างให้เรียบร้อย ล้างให้เรียบร้อยเนาะครับเนาะครับผม เพราะว่าได้เช็ดไปทีหนึ่งแล้วเนาะครับเนาะครับผมก็เทน้ำมันล้างใส่เลยครับผม พอล้างเสร็จเนาะครับเนาะครับผมล้างแล้วแล้วก็ต้องเป่าให้แห้งพี่น้องครับผม ต้องเป่าให้แห้งเนาะครับเนาะครับผมมีเครื่องเป่าครับผม ปั๊มลมกับบ่มีหรอกพี่น้องครับผมเอาเครื่องดูดฝุ่นครับผมเป่าเอาเนาะครับเนาะครับผมกลับรูให้มันเป็นตัวเป่าเนาะครับ เป่าเลยครับ เป่าเศษฝุ่นเศษ ผงเศษดินยังทั้งสิ้นทั้งหลายออกนะครับเนาะครับผมอย่าให้มันสกปรกครับผมให้มันสะอาด ถ้ามีแปรงก็เอาแปรงเก่านะครับเลือกแปรงที่ฟันเก่าขัดออกเนาะครับผมข้างนอกผมให้มันใหม่นะครับเนาะ ขัดให้ใหม่ให้ละเอียดให้เอี่ยม เวลาล้างออกแล้วครับผมเป่าน้ำมันล้างน้ำมันเสร็จแล้วให้เห็นรอยครับพี่น้องครับผม ยิ่งเห็นเป็นรอยชัดเจนเลยครับผมนี่คือปัญหาที่ทำให้รถเกี่ยววิ่งช้าเลยครับเด้อครับผม ปั๊มชาร์จปั๊มตัวเดินครับผมอันเดียวกันพี่น้องครับผม ต่อไปเราก็จะล้างเฟืองดาวนะครับเนาะครับผมด้วยเบนซินเหมือนกันครับผม มื้อนี้ก็ เสร็จครับผมเสร็จทันเดี๋ยวล้างเสร็จก็ประกอบเลยนะครับเนาะครับผมล้างเฟืองดาว ล้างเสร็จก็น้ำมันเบนซินเทลงที่เก่าครับผมแล้วก็เป่าเหมือนเดิมครับผม เป่าให้แห้ง ครับผมขั้นตอนการเป่าก็เสร็จเรียบร้อยเนาะครับเนาะครับผมเสร็จเรียบร้อยการเป่าเสร็จเรียบร้อย ทีนี้ก็จะเป็น โอลิงนะครับเนาะครับผมโอลิง เดี๋ยวจะประกอบให้ดูนะครับเนาะครับผมตอนประกอบเดี๋ยวจะเอาเข้าให้ดู โอลิงนี่ก็ล่างที่กันครับผม ล่างเลยครับผม อันนี้เขาเรียกโอลิงนะครับเนาะครับผมโอลิงไอโอลิงหน้าปั๊มนะครับเนาะครับผมปั๊มชาร์จครับ ต้องเก็บให้อยู่ในที่สะอาดครับผมเวลาล้างแล้วให้อยู่ในที่สะอาดนะครับเนาะครับผม พวกน็อตพวกอย่างที่หมุนออกแล้วก็ต้องทำความสะอาดคือกันครับผมวันนี้มีหลายรายการครับผมเปลี่ยนน้ำมันไฮดรอลิก18 ลิตรนะครับเนาะครับผมไฮดรอลิก UHT นะครับเนาะครับผม U เปลี่ยนน้ำมันไฮดรอลิก18 ลิตรครับผมแล้วก็เฟืองเกียร์นี่ก็เปลี่ยนไปเรียบร้อยครับผมน้ำมัน6 ลิตรนะครับเนาะครับผม วันนี้เป็นรายการซ่อมใหญ่ครับผม ของไพโรจน์เกษตรฟาร์มเนาะครับเนาะครับผมทำเองครับผมทำคนเดียวนะพี่น้องเนาะครับผม ให้มาดูกันครับผม ต้องฝึกทำนะพี่น้องครับผมฝึกทำครับผม เพราะว่ามันเป็นของเราแล้วคันมีแต่จ้างอะไรก็บ่ไหวพี่น้องครับผม มีแต่จ้างกับจ้างอะไรก็ ค่าช่างเอาไปกินหมดเนาะครับเนาะครับผม อันไหนที่พอทำได้ก็ทำครับผมทำได้ทำครับ แต่ต้องใช้ความจำนิดหน่อยเนาะครับผม เกี่ยวกับการประกอบเนาะพี่น้องเนาะครับผมการรื้อไม่มีปัญหาครับผมอยู่ที่การประกอบเนาะครับเนาะ บางคนประกอบเข้าไปน็อตเรือก็มีนะพี่น้องเลย